เห็นข่าวนี่บ่ที่ว่ามีกระเทยแต่งงานกับแม่ยิงอ่ะ
เห็นแล้วก็น่ารักดีเด้ล่ะ
จังน่ารักหม้องใดบุเห็นลูกคนคิงลุกเป็นกระเทยอ่ะมันก็ต้องมักผู้ชายทีหลังมันบ่แม่นมักแม่ยิง
เอาบักมอดมึงก็บอกจังซี่เป็นกระเทยแล้วมันผิดหม่องไหนฮะ
พอมึงเล่นอีกระเทยตื้นก็สวยเกือบว่าพี่เสียงานเกือบว่าท่าน
บักมอดที่อีพีมันมาสายนะก็เพราะว่ามันแก่งานที่มึงเฮ็ดไว้นั่นล่ะมอดมึงนี่ยังมีหนามาบายหมูดนะแล้วเป็นอีหยังหลายบอกกับกระเทยนะฮะกระเทยกับคนคือกัน แต่ว่า ถ้าหมู่เฮารู้อะว่าเฮาสองคนมักกันน่ะเขาจะยอมรับได้อยู่บ่
สู เห็นข่าวนี่บ่ ที่ว่ามีกระเทยแต่งงานกับแม่ยิงอ่ะ
อืมเห็นแล้วก็น่ารักดีเด้ล่ะ
จังน่ารักหม้องใดบุเห็นลูกคนคิงลุกเป็นกระเทยอ่ะมันก็ต้องมักผู้ชายทีหลังมันบ่แม่นมักแม่ยิงคันว่ามักแม่ยิงอ่ะคือไปเป็นผู้ชายตั้งแต่ที่แรกโลดเอ้ยอันนี้ว่าเป็นกระเทยแหมวิปริตผิดเพศต่างบ้านต่างเมืองเฮ้ย
เอาบักมอด มึงก็บอกจังซี่เป็นกระเทยแล้วมันผิดหม่องไหนฮะ
เอากูก็บ่ได้ว่ามึงเลยล่ะกูว่าคนในข่าวพุ่นคันว่าเป็นกระเทยมันก็ต้องมักผู้ชายถูกต้องบ่ อันเนี้ยไปมักแม่ยิง แล้วมันสิบ่วิปริตผิดเพศต่างบ้านต่างเมืองเขาจังกูว่าได้จังได๋เอาถามแหน่
เออสูสองคนใจเย็นๆกันก่อน
เศร้าเถียงกัน แล้วก็ฟ้าวมาเฮ็ดงานซอยกันให้มันแล้วดีกว่าบ่เบิ่งดูหล่าเหลืออีกตั้งหลายนี่ยังบ่แล้วอยู่
แม่นบ่
นิด
หึ ว่า
เธอเป็นอีหยังนี่ หน้าตาคือทรงเศร้าๆบ่สดใสเลยเฮ็ดคือจั่งคนอกหักปานนั้น
อืม แม่น นิดเลิกกับไอ้เตยได้อาทิตย์หนึ่งแล้วอะ
ฮะ นี่เธออกหักอีหลีตินี่พวกเธอคบกันมาตั้ง7 ปีเลยเด้ เออว่าแต่ เป็นหยังอะ
7 ปีมันมีความหมายหยังดอก เพราะเขาได้ไปเจอคนใหม่แล้ว อีหยังมันก็บ่มีความหมายสำหรับเขาแล้วล่ะ
เออเอานะ ก็แค่ผู้ชายโซโซคนหนึ่งอย่าไปเงิดปานนั้นอย่างหน่อยเธอก็ยังมีหมู่อยู่เด้ เออเอาจั่งสิ เดี๋ยวฉันสิพาเธอไปกินอย่างแซ่บๆไปกินอาหารอร่อยๆเพราะว่าอาหารแซ่บๆอ่ะสิซอยเยียวยาเธอเองป่ะ อ่ะ กิน กินทำไม ถ้าบ่กินน่ะ ระวังคนที่ซื้อมาให้เขาเสียใจเด้อ โอ้ย เมืองหนาติล่ะ อกหักมากนี่หนามองหนาส้มบักคักเลยอ่ะ นี่ โอ้ย ฉันเห็นแล้วฉันกระทนบ่ได้อีหลีแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวเด้อ อ่ะ เนี่ยครีมปีศาจจัมโบ้สกินกระปุกเนี่ยฉันเพิ่งซื้อมาจะลองให้เธอ อกหักอ่ะก็ต้องดูแลเจ้าของสิมาปล่อยให้เจ้าของหนามองหนาส้มแบบนี้บ่ได้เด้อค่ะ
หิมปีศาจจัมโบสกิน ให้นิดติ
แมนรับรองเลยว่าพอเธอใส่บ่พ่อข้าวนะหน้าเธอสิขาวใสอย่างแน่นอนเพราะว่าครีมตัวเนี่ยใส่แล้วเห็นผลดีเห็นผลไวแล้วก็ซอยลดพวกสิวฝ้ากระจุดด่างดำได้ดีบักคักเลยล่ะเธอเบิ่งหน้าฉันติล่ะขนาดฉันไม่ได้แต่งหน้ามาได้นี่เบิ่ง
ถึงว่าละเนาะหน้าพีชขาวใสขนาดนี้นะก็เพราะว่าครีมปีศาจจัมโบสกินนี่เอง
ถูก
ขอบคุณหลายๆเด้อพีช พี่จะเฮ็ดหยังอ่ะ
ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปทุกท่านจะได้รับชมการแสดงพิเศษจากน้องพิชชี่หากทุกท่านพร้อมแล้วทุกท่านเตรียมรับชมการแสดงจากน้องพิชชี่ได้เลยค่ะ ฉลองความโสดในราตรีนี้ขอให้โชคดีที่ทีมกันไปขอบคุณที่สุขขอมาให้ใจคืนนี้ยาวไป เย้ ยันหวานวู้
หมอดกูบอกเลยมันบอให้มึงเฮ็ดหัวข้อที่3กับหัวข้อที่5มึงไปเฮ็ดหัวข้อที่1เฮ็ดหยัง
เอ้าบ่ ฟ้าบ่ได้บอกเขาแก้หัวข้อที่หนึ่งติ
บ่แมนหัวข้อที่1หมอดอุ้ยฉันบอกว่าหัวข้อที่3กับหัวข้อที่5มื้ออื่นจะ present งานแล้วเด้
เดี๋ยวสิแก้ให้เดี๋ยวนี้ละ
เบิ่งดีๆเบิ่งดีๆเอานั่นมึงสิไปเฮ็ดหัวข้อที่2เฮ็ดหยัง หมอด ตั้งสติเฮ็ด โอ้ย
ฮัลโหล
พีทอย่าบอกได้ว่ามึงนอนบ่ทันตื่นน่ะมื้อนี้มีเซ็นงานได้มึง
ฮะ เออว่ะ
มึงไปอาบน้ำเดี๋ยวนี้เลยอีก5 นาทีต้องเสร็จกูจะไปหามึงอยู่หอด่วนๆเลยเด้อ
โอ้ย เออ
พีทเร็วสายแล้ว ถ้าคืนไปสามมึงตายแท้อีพีท
เออนี่กูฟ้าวอยู่ ไม่นี่แล้วกูขับเองถอย มึง รถไปนี่ยังนี่
โอ้ยสวยแล้วมึงรถยางหัว
ฮะ ยางหัว
โอ้ โอ้ยนี่มันมืออย่างกันเนี่ยคนในเปล่าๆอยู่เว้ย
นี่มันบ่ได้เหรอเดี๋ยวมึงมันสิบ่ทันเวลา
เราเขาจะให้จังไหนดีอะ
สุขค่ะ
ฮะ กูเนี่ยนะ
สุขค่ะ
โอ้ยเออไปสุกกระสุก
สุขค่ะไม่เป็นสุกี้ไป
ในที่สุดก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีถึงแม้จะชิวเฉียดนิดหน่อย
พอมึงเลยอีกระเทยตื่นก็สวยเห็นบ่เกือบมาพี่เสียงานเกือบบ่ทันกระเทยมันก็จังซี่ล่ะ เวลายางอ้อมโตเจ้าของว่าแม่นางงามจักรวาลเวลากระเทยเฮ็ดอีหยังบ่เคยทันหมู่อีกระเทยอยู่ปริตเอ้ย
บักมอดที่อีพีมันมาสายนะก็พอมันแก่งานที่มึงเฮ็ดไว้นั่นละมอดมึงนี่ยังมีหนามาบายหมูดนะแล้วเป็นอีหยังหลายบอกกับกระเทยนะฮะกระเทยกับคนคือกันมึงอะดีตายละ
เอา กูถามอะกูว่ามันกูบ่ได้ว่ามึง
แล้วมึงเป็นไผมีสิทธิ์อีหยังมาว่ามันฮะ
เออ สูกูว่าสูสองคนน่ะค่อยๆบอกค่อยๆจากันดีบ่จังใดเฮาก็เป็นหมู่กันเด้ แล้วบักมอดอันที่จริงล่ะมึงก็บ่ควรที่จะไปว่าให้หมู่แบบนั้น
กูเนี่ยก็เว้าเล่นๆหัวๆซื่อแต่พวกสูพากันเครียดอิหยังกันซั่นเด้
เออนะจังใดเฮาก็ค่อยๆเว้าค่อยๆจากันเนาะแล้วอีกอย่างอ่ะเฮากับพี่เซ็นงานกันแล้วแล้วไงผ่านไปได้ด้วยดีพร้อมเพราะฉะนั้นเฮาอย่ามาทะเลาะกันเพราะเรื่องอีหยังแบบนี้เลยเนาะป้าเฮากลับกันดีกว่าปะ ไป กลับ มาทะเลาะกันไป
มา
มา
นี่ก็ได้
โอ้ยนิด เอาขาตั้งลง พักจะเข้าก่อนเลยบอฉันเมื่อยบักคักเลยอ่ะ โอ้ย โอ้ย
อะ
ขอบใจ
พีท นิดขอบคุณหลายๆเด้อที่อยู่ข้างๆในช่วงที่นิดบ่เหลือไผน่ะ หูบ่ ว่ามันเฮ็ดให้นิดน่ะ ก้าวข้ามผ่านเรื่องแย่ๆมาได้ดีเลย
โอ้ย นี่เธอหูบอว่า ตอนที่ฉันเข็นรถมาเมื่อกี้ฉันเมื่อยบักคักเลยอะ แต่พอฉันได้เห็นหน้าเธอแล้ว ฉันก็มีแห้งขึ้นมาทันทีเลยอะ ฉันก็บ่รู้ว่าสิว่าจั่งไหนเนาะแต่พอฉันอยู่ไกลๆเธอ ฉัน รู้สึกโคตร มีความสุขเลยอะ
แปลกๆเนาะรู้สึกเหมือน คือจังถูกสารภาพรักจังใดก็บ่รู้
นิด
พีท พีทบอกก่อนเลย
นี่นะละบอกก่อนเลย
บ่พี่น่ะล่ะบอกก่อนเลย
นิดนะละบอกก่อนโลด
นิดมาพี่เด้อ
พี่รักนิดเด้อ
เออ แต่ว่า ถ้าหมู่เฮารู้อะว่าเฮาสองคนมักกันน่ะเขาจะยอมรับได้อยู่บ่
เออนี่ช่วงเนี่ยเธอใส่อีหยังอ่ะ หน้าเธออะขาวใสออร่าบักคักเลย
อ๋อนี่ใส่ครีมปีศาจจัมโบสกินน่ะเออนิดเอามาพร้อมเด้ นี่ พอดีว่าพีทน่ะแนะนำให้ใส่นิดก็เลยลองใส่เบิงแต่ก่อนน่ะหน้านิดก็หมองคล้ำบักคักเลยล่ะแต่พอใส่แล้วน่ะหน้านิดนี่ขาวใสขึ้นเร็วบักคักเลยเรารู้สึกว่ามันเห็นผลเร็วกว่าครีมที่เคยใส่มาพร้อม
หุยเป็นตาสื่อใส่ตามแท้เออเนี่ยฉันก็ได้ยินคนที่เขาเคยใส่ครีมเนี่ยบอกคือกันได้ว่าครีมตัวเนี่ยใส่ดีเห็นผลไวบักคักเลยมันก็คงจะแมนอีหลีละเนาะพอตอนเนี่ยหน้านิดขาวใสออร่าบักคัก
ใส่ดีอีหลีนิดรับรองเลยแถมเนื้อครีมน่ะเกลี่ยง่ายซึมไวทานิดเดียวน่ะก็ทั่วหน้าแล้ว
อุ๊ยแบบเนี่ยฉันต้องซื้อใส่ตามแล้วละ ครีมปีศาจจัมโบ้สกิน
โอ้ยปากเปื้อนเบิดแล้ว โอ้ยอีห่ามึงเอ้ยไงสิตายละกินหยังของมึงไงปากเปื้อนอยู่โอ้ย
เออ สูคือว่ามื้อเนี่ยตอนเที่ยงอ่ะเราจะต้องไปซื้อของเฮ็ดงานวิชาอาจารย์ต้องเพราะฉะนั้นมอด ยืมรถมึงแหน่เด้อรบกวนแหน่
ได้เลยครับสบายมาก
โอ๊ย หล่อนมายืนหยังอยู่หม่องนี้จ้ะ ฉันเปิดประตูให้เจ้าของจ้ะ โอ๊ย
พีท เฮาสองคนจะต้องหลบๆซ่อนๆแบบนี้ไปฮอดมื้อใดอ่ะ นิดอยากจับมือกับพีทไปไสมาไสแบบบ่ต้องหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้ว
พีทก็อยากเปิดตัวนิดแบบเปิดเผยคือกันนะ แต่ว่า พีทย้านว่าความมักของเฮาสิบ่มีผู้ใดยอมรับ ย้านนิดต้องไปเจอคำเว้าแย่ๆจากพวกที่มันบ่ยอมรับเฮา พีทบ่อยากให้นิดเจอแบบนั้น แต่พีทก็เข้าใจเด้ เพราะพีทรู้ดี ว่าการที่ถูกคนเว้าแย่ๆใส่ ดูถูกเหยียดหยาม มันรู้สึกจั่งใด
แต่นิดก็เชื่อนะ ว่าสักมื้อหนึ่งน่ะจะต้องมีคนที่ยอมรับในสิ่งที่เฮาเป็นได้ จนกว่าจะฮอดมื้อนั้นน่ะนิดจะอยู่ข้างพีทบ่ไปไสเลย
พีทฮักนิดเด้อ
สู้เฮ็ดหยังกันน่ะ เฮ้ย สูผ้าเฮ็ดหยังวะ สูพยานฟ้าผ่าติ กูสิหากคันพ่อแม่สูหูนี่ป่านนี้เอาหน้ามุทีดินแก้มนี้ละซุ่มวิปริตผิดเพศ
บักบอด นี่มึงก็ว่าเกินไปบ่
เป็นหยังอะพีท แล้วกูว่าผิดบังได พีทมึงเป็นกระเทยกูยังพอเข้าใจนะเว้ยแต่ว่ามึงเป็นกระเทยแล้วไปมักไม่ยิ่งอะ นิด มึงก็เป็นไปน้ำมันบ่ กูเหลือเงืดมูกูแต่ละคนมีแต่ซุ่มวิปริตผิดเพศวู้
เป็นหยัง พวกกูสองคนจะฮักกันบ่ได้ไม่ไผตีก่อใบตี ว่าผู้หญิงกับกระเทยน่ะห้ามมักกันนะฮะ มีเหตุผลนี่หยังที่เฮ็ดให้พวกกูน่ะห้ามฮักกันแล้วการที่พวกกูฮักกันนี่มันผิดขนาดนั้นเลยบ่
ผิดที่พวกมึงอ่ะเป็นโตประหลาดในสังคมไง ผู้ใดรับได้ก็รับแต่กูผู้หนึ่งอ่ะรับบ่ได้เว้ย
แต่กูรับได้นะ
ฟ้า
เป็นหยัง เป็นกระเทยแล้วมันเป็นอีหยัง กระเทยก็เป็นคนบ่ว่าไผสิเป็นอีหยังเนี่ยเขาก็เป็นคนคือกันมีสิทธิ์ที่สิมีความรักหรือสิฮักไผก็ได้แล้วกะอีแค่มึงรับบ่ได้มันก็เลยกลายเป็นว่าคนในสังคมส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะรับบ่ได้คือจังมึงนั่นบ่ แล้วอีกอย่างนะ ถึงพีทเนี่ยมันสิบ่คือคนส่วนใหญ่ในสังคมเนี่ยมันก็บ่ได้แปลว่ามึงเนี่ยสิไปมองเขาว่าเขาเป็นโตประหลาดเด้ แล้วการที่มึงมีความคิดคับๆแคบๆแบบเนี้ยนะกูบอกเลยมันบ่สามารถใส่ได้กับทุกคน
เออ ผู้ใดสิรับได้ก็รับผู้ใดรับได้ก็ไปอยู่นำกันโลดแต่กูอ่ะรับบ่ได้เว้ยกับซุ่มวิปริตผิดเพศแบบนี้เว้ย
เออกระเซินไปอยู่ในโลกคับแคบของมึงโลด
ฟ้า ขอบคุณเธอหลายๆเด้อ ที่เข้าใจพวกเฮาสองคนน่ะ
ฟ้า ขอบคุณเด้อที่บ่รังเกียจพวกเรา
ฉันบ่เคยรังเกียจพวกเธอสองคนเลย อันที่จริงอ่ะพวกเธอสองคนอ่ะเป็นคู่ที่น่ารักบักคักเลยเด้ แล้วอีกอย่างฉันก็รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกแล้วแล้วฉันโคตรดีใจเลยที่ว่าเธอสองคนน่ะได้เป็นแฟนกัน แต่ว่ามันก็น่าน้อยใจเด้ที่พวกเธอสองคนบ่ได้บอกอีหยังฉันเลยอ่ะ
โอ้ย
เป็นเหมือนดังบุพเพ ที่พาสองเรามาพบ เป็นเหมือนดังชะตาลิขิต เอาไว้ เพียงเจอกันครั้งแรก ยังติดตรึงฝังใน เป็นดังมนต์ที่คอยดลใจให้คิด ถึง